ครับเธอ
อุ้ย ครับเต็ง
ครับเต็ง
บีบีบี บีบี
ทุกคนเนี่ยถ้าจะเลือกว่าแบบเป็นอ่าเป็นแฟนกันในวาเลนไทน์กับ member ในวงแล้ว อยากจะเลือกใครแล้วก็อยากจะทำอะไรด้วยกันภายในวันนั้น
มากกว่าคนเดียวได้ไหมอันนี้ถามเผื่อ
เลือกคนเดียว ชอบหลายคนก็ได้ชอบคนหลายคนหลายคน
มีสี่ห้อง
ใช่ นั่นแหละอ่ะมีใคร
คนแน่เลย
มีไหม อ่ะมีใครคิดออกคนแรกมาไหม
อยากฟังอยากฟังพี่นี่
อยากฟังพี่
จริงพี่นี่แบบเฮ้ยพี่นี่น่าจะต้องมีในหัวหรือเปล่า
เอาจริงๆคิดอยู่สองคนที่แบบอยากแบบว่าเดท
นี่
ตอนแรกก็มีค่ะ ตัดเรื่อง ก็คือแบบมีเป็นคนที่แบบชอบดูแลอะไรเงี้ยแล้วแบบ แบบใส่ใจ
ตอนแรกคิดว่าเอออาจจะไม่ตอบเพราะว่าขี้บ่นไงแบบชอบบ่น
ไม่คือฉันอะรู้สึกว่าฉันอะทำตัวแบบเป็นเด็กไงเออแล้วต้องมีแบบว่าคนที่แบบคอยแบบมาเตือนหรือแบบว่า
ถึงเขาบ่นแต่เต็มใจให้บ่น
มีนอยากแบบไปดูหนังอะไรเงี้ยที่เงียบๆที่แบบว่าโรแมนติกอะไรเงี้ย
โรแมนติกหนังโรแมนติกหนัง
ใช่แบบ
ก็ไปดูแล้วนะแบบ
ใช่รู้สึกว่าแบบอยากอยู่อยู่ที่เงียบๆกันสองคนแบบอะไรเงี้ยใช่ไฟสลัวสลัว
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องความรักแฟนๆใช่ปะแล้วถ้าสมมติว่าเราเรามีแฟนเนี่ยจะเรียกแฟนว่าอะไร หรืออยากให้แฟนเรียกเราว่าอะไร
โอ้ my god
มีไหมเคยเคยมีคิดไว้ไหม
ชื่อที่แบบอยากเรียกถ้าแบบมีแฟนจริง
อ่า
ก็คือแบบที่รัก ที่รัก
따리라따 뚜 따리라따따
อ่าแล้วนี่ก็เขินอีกชื่อก็บีค่ะ
พี่นี่สนใจอยากเรียกเรียกแฟนด้วยว่ามีนไหมคะ
เฮ้ยเราพี่นี่พี่นี่ลองหนึ่งในสองคำเมื่อกี้พูดให้กล้องฟังหน่อยได้ปะเออ เรียกพี่มีนเรียกพี่มีน
แบบว่าเฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายเก็บ moment เก็บ moment มองมองตา อุ้ยอุ้ยมองตาแล้วจับหน้า
ทีมงานมีอะไรอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวไปต่อไม่ได้นะ
บีค่ะบีค่ะ
วันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
ก็คือแบบแฟนคลับ complete แล้ว ลูกเรือ complete
ในเมื่อในเมื่อเขาเรียกกันไปแล้วอะ
complete
มีคนอัดวิดีโอไว้ด้วย
กับตันถ่ายไว้
เปิดเพลงอะไรตกหลุมรักรอบที่ล้าน
ตกหลุมรักเหรอ
ใช่
บ้าจริงสุด
อุ๊ยคิมไอ้เต้า โอ๊ย ติ๊กตอกเนาะ
บีค่ะบีค่ะ
หลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดน